ไอ้ความกวนตีนเนี่ยเอาเป็นว่าผมไปก่อนกันแล้วกันนะขอตัวไปกระตุกจิตกระชากใจกับอาจารย์แดงก่อนนะ
โอเคท่านผู้เจริญบรรลุอรหันต์แล้วบอก จะได้เลิกท่องดับเบิลหมีสักที
พากย์นรกตลกเบรคแตก EP 17 ทีมพยัคฆ์ผงาดโลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร สวัสดีอเล็กซ์ ถ้าอยากเข้าทีมฉันแล้วก็นายรู้ใช่ไหมว่าเงื่อนไขคืออะไรเหรอ
โอ้ยรู้ดิรู้อยู่แล้วพาทีมไปชนะแมนซีให้ได้ยังไงล่ะไม่ยากหรอกรอรับผมเข้าทีมได้เลย
ดีมากจะค่อยสบายใจขึ้นหน่อยนะทีมของเรารวมตัวขึ้นให้พร้อมสู้ไม่มีคำว่าแพ้นายก็รู้ว่ากว่าฉันจะรับใครเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจะบอกให้
ทีมของเรากำลังคึกผมก็ฝึกมาอย่างหนักทางบอลก็ดีทางบ้านก็ไม่เลวทุกคนบอกว่าผมเป็นคนน้ำดีไม่มีน้ำเดินอย่างแน่นอนถ้าทีมจะชนะนั่งเฉยๆก็ชนะ
นั่งเฉยๆก็ชนะขอให้เจริญเถอะพ่อคุณเอางี้ถ้ามีความรุนแรงในทีมเช่นเอาเข่ายันขาหรือเอาถุงดำมาครอบหัวแกล้งกันแบบนี้นายจะทำยังไงนายบอกสิ
ก็แค่หยอกเด็กเล่นละมั้งแต่พอถึงเวลาติดตั้งกล้องวงจรปิดไปเลยมันช่วยจับภาพได้หมดแบบเนี้ย
โอ้ยหลับเหมือนคนตายสบายกูละ <laughs> กูรู้มีกล้องวงจรปิดแต่กูไม่แคร์โอ้โหเงินเยอะจนได้เป็นฟ่อนเลย เอาเป็นว่าเงินทั้งหมดนี้เป็นของกูแล้ว <laughs> แล้วมึงก็หลับให้สบายเถอะนะ
พ่อมึงสิหลับ
อุ๊ยกูเพิ่งรู้ว่าพ่อมึงหลับแบบลืมตาเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะกูเห็นว่าแบงค์มึงยับกูก็เลยดึงเอามาจัดให้ใหม่ทีนี้ไม่ยับละเรียบแป้เลยแล้วมึงจะบอกใครนะว่ามึงชอบหลับแบบลืมตาอุบาท
พูดในคำเดียวอย่าหาทำ <laughs> เอาละแล้วเจอกันนะเราสองคนได้ร่วมงานกันแน่นอนเตรียมตัวใส่สูทรอไว้ได้เลย
ใส่สูทดีกว่าไม่เสียวเพราะถ้าใส่เดี่ยวเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เจอกับอาร์เซนอลน่ะเหรอทีมผมเองมันก็เหนื่อยทุกครั้งเลยนะมันไม่ใช่แค่เรื่อง3แต้มหรอกมันคือศักดิ์ศรีแล้วก็ชัยชนะด้วยถ้าผมทำได้ผมก็จะได้เข้าทีมคุณถูกไหมล่ะฟ็อกซ์
ถูกต้อง ทีมฉันน่ะขาดคนที่มีประสบการณ์และแข็งแกร่งพอจะรับมือนายไหวไหมล่ะมาเลส
ไหวสิผมน่ะมีดีกรีของชาวแอฟริกาเลยนะ
แอฟริกาซะด้วยความใหญ่เหรอ
ความดำน่ะ
ไม่น่าถามแม่งเลย
อย่าโมโหสิผมล้อเล่นผมเชื่อว่าจะเอาชนะอาร์เซนอลแล้วมาจอยกับทีมคุณได้แต่กลัวว่าถ้าผมเครียดขึ้นมาหรือไม่สบายใจระหว่างเล่นบอลนะฟ็อกซ์คุณมีวิธีจะเยียวยาผมบ้างหรือเปล่า
คุณไม่ต้องห่วงเลยเราได้จ้างไลฟ์โค้ชที่ฝีมือเยี่ยมที่สุดของประเทศมาช่วยคุณในส่วนนี้แล้ว คุณลองดูผลงานเขาคุณจะต้องชอบแน่
เอ๊ะใช่ไหมวะ
เฮ้ยคุ้นๆนะกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่นี่พวกก็ไม่โชว์ไง
ฮะ เอาเหรอ อ๋อก็ไม่โชว์เหรอโอ้ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะเนี่ย
อ่ะป้าแตนถ่ายไงพอจบจากคลิปนี้ก็ไปถ่ายลุงพลกินข้าวอ่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ก็ว่าลุงคนนี้เหมือนมากเลยนะ
ไม่เหมือน
มันใช่เลยใช่ไหม
สวัสดีครับเตรียมตัวเข้าคุกเถอะครับ
วาย
คนนี้เขาชอบต่อพรกมากต่อแล้วเอาไปติดหน้ารถไม่งั้นตำรวจจับพรกช่วยได้
ใช่พอหมดอายุแล้วก็เฮ้ยนั่นมันพรบกวนตีนนะมึงเนี่ย
อ๋อมันอยู่ในสายเลือดผมไปแล้วไอ้ความกวนตีนเนี่ยเอาเป็นว่าผมไปก่อนกันแล้วกันนะขอตัวไปกระตุกจิตกระชากใจกับอาจารย์แดงก่อนนะ
โอเคท่านผู้เจริญบรรลุอรหันต์แล้วบอก จะได้เลิกท่องดับเบิลหมีสักที
กด See First เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป ติดตามพากย์นรกสุดฮาพร้อมคอนเทนต์วาไรตี้มันๆ ได้ที่ไลน์แอดพากย์นรก และกด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่องพากย์นรก Channel